สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Palworld เป็นเกมแนว MMORPG ที่ให้ผู้เล่นมีอิสระในการฟาร์ม การจับ monster และที่สำคัญเราสามารถเล่นกับเพื่อนของเราได้ มีระบบฟังก์ชันต่างๆ การสร้างบ้าน การสำรวจพื้นที่ การลงดัน การตีบอสเลยว่าแม้กระทั่งการไต่หอคอย และใน part นี้นะครับเราจะมาไกด์เบื้องต้นสำหรับ 5 สิ่งที่เราควรรู้ในการเล่นเกม Palworld ที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นเกมเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งจะมีวิธีอะไรกันบ้างนั้น ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการสร้างเซิร์ฟเวอร์กันหน่อยละกันนะสำหรับใครที่อยากเล่นคนเดียวนะครับ ในโหมดของ Multiplayer เนี่ยเราปิดไปเลย แต่ถ้าใครอยากเล่นหลายคนนะครับ ก็กด on ได้แล้วเราก็สามารถเชิญเพื่อนมาเล่นกับเราได้ ซึ่งในส่วนของตัวเกมมีการปรับระดับหลากหลายระดับมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ normal hard หรือว่า custom ที่เราสามารถ setting ทุกอย่างภายในเกมไม่ว่าจะเป็นการ drop ของทรัพยากร การ drop ของมอนการเพิ่มโอกาสการจับ หรือแม้กระทั่งการ drop rate EXP ในส่วนนี้สามารถ setting ได้หมดเลยนะครับถ้าใครอยากให้แบบเก็บ EXP ง่ายขึ้นครับก็ EXP rate นะครับ 200%ก็คือเก็บหินก้อนเดียวคือ level up แน่นอน แต่ถ้ารู้สึกว่ามันง่ายจนเกินไปก็เล่นในส่วนของ normal ตามค่า standard ที่ตัวเกม setting ไว้ให้เราได้เลย เมื่อเรา setting ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดทำการสร้าง world ได้เลย เมื่อเราเข้ามาสู่ในตัวเกมแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถกด space bar ค้างเพื่อทำการ skip ในการเกิดได้ และในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถกด respawn เพื่อย้ายจุดเกิดของตัวเรานะครับ ว่าจะไปเกิดในจุดไหน แต่เท่าที่ ลองสังเกตมาแล้วนะ ผมรู้สึกว่า standard เริ่มต้นที่เขาให้เกิดอะถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีหลายจุด แต่ถ้าอยากง่ายสุดก็ตรงนี้ครับดีที่สุดแล้วนะครับนี่เมื่อเรามา respawn แล้วนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการเปิดเสา เมื่อเปิดเสาแล้วให้มาคุยกับ คนตรงนี้นะครับ เพื่อรับไม้ 10 อันที่สำคัญ ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆไปทำการต่อยไม้นะมันค่อนข้างเสียเวลาเราวิ่งไปกับพื้นเลยก็ได้นะ มันก็จะมีพวกหิน พวกไม้ต่างๆนะครับ ให้เราเก็บคือเก็บแค่พวกนี้ไว้ทุกคนเราก็ level up แล้ว นี่ไงเจอละเก็บไม้นี่ไงแป๊บเดียวเองเลเวล2ละ เก็บไป มีอาหารด้วยนะ เก็บเบอร์รี่ไปกินได้ เมื่อเราเก็บไปสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว สิ่งต่อไปที่เราควรทำก็คือทำการสร้างโต๊ะบิวซึ่งในส่วนของโต๊ะบิวเนี่ยใช้ไม้แค่ 2 อัน ซึ่งน้อยมากๆนะ แล้วก็ทำการบิวโต๊ะขึ้นมา อย่างต่อไปที่เราควรทำนะครับ ก็จะเป็นพวก pickaxe นะครับ ไว้ขุด หรือว่าใครจะฟาร์มขวานเพิ่มเติมก็ได้นะครับ แต่เราต้องใช้หินอีกประมาณ 4 ก้อน แล้วผมก็จะ เจอละ 2 ก้อน เหมือนว่าผมจะเห็นหินตรงฝั่งซ้ายนะ นี่ไง เก็บหินครบแล้ว ตอนนี้เรามีอุปกรณ์ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกดที่ตัว T นะครับ หรือว่าเทคโนโลยีนะครับ จากนั้นให้เราทำการปลด โปเกบอลของเราก่อนนะครับ อันนี้ไว้ทำการจับ monster ของเรา แล้วก็จะมีการปลดฟังก์ชันอื่นๆ ส่วนนี้เอาไว้สร้างบ้านนะครับ ในตรงนี้เราต้องหาไม้หินแล้วก็แร่นะครับ เป็นแร่อย่างนี้นะ หรือว่าเราจะวิ่งตามเก็บตามพื้นก็ได้ ให้ทำการขุดไปเลย เอาแค่พอประมาณ แล้วก็วิ่งหาหินหน่อย มันต้องใช้หินแล้วก็ไม้เยอะพอสมควร แป๊บเดียวเองเวล3ละเรายังไม่ได้ไปถึงไหนเลย เกมนี้ค่อนข้างเวลไวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีสูตรการปั๊มเลเวลด้วยนะสำหรับใครที่เล่นในโหมด hard นะ ซึ่งผมใช้สูตรนี้ทำให้เราแบบเก็บเลเวลได้ค่อนข้างเร็วมากๆ เมื่อเราได้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ฟาร์มโปเกบอล ตอนนี้คือเราต้องการไม้เพิ่มแล้วก็หินเพิ่มหน่อย รู้สึกว่าลูกเดียวมันไม่น่าพอ เหล็กการจับมันไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้น โอเค อีกอย่างหนึ่งนะทุกครั้งที่เรา level up นะครับเพื่อนๆสามารถอัพในส่วนของ stat point ของเราได้หรือว่าค่า status ในส่วนนี้ผมจะแนะนำในส่วนของการเพิ่มน้ำหนักแล้วก็ stamina เพราะว่าเป็นส่วนที่ใช้บ่อยมากๆเลย ในส่วนของพวก SP เนี่ยกับ Attack เนี่ยไม่ต้องเพิ่มก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราทำชุดทำอุปกรณ์เดี๋ยวมันจะมีการเพิ่มค่าเลือดให้แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนี้ให้ เน้นในส่วนของน้ำหนัก แล้วก็ stamina ให้มันได้นานขึ้นเพื่อที่เราจะสามารถฟาร์มแล้วก็แบกของได้เยอะขึ้นนั่นเอง แต่ผมรู้สึกว่าแถวนี้มันเริ่มไม่มีของกันละ เราก็สับไม้แล้วก็ลงไปเรื่อยๆ ส่วนตัวบิวเราบิวใหม่ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วเราก็ craft โปเกบอลของเราไปเลย สัก5ลูกผมคิดว่าน่าจะเพียงพอละต่อการจับมอน มาใช้แรงงาน ในส่วนนี้เราต้องทำงานกด F ในการ craft เองนะทุกคน ตอนนี้เราจะไม่มี monster มาช่วยฟาร์มเนาะ ตอนนี้ผมก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กด Q ค้างเพื่อทำการเล็งนะ กด cancel คลิกขวา ส่วนถ้าใครจะเรียกโปเกบอลของเรานะครับ ก็กด E ค้างนะครับ ถ้ามีนะ สิ่งแรกที่เราจับแกะ เราต้องการจับแกะไก่แล้วก็ หมูสีชมพูนะครับ อ่ะนี่ไงเจอละ เอาแพะก่อน แพะนี้จะเป็นตัวที่อเนกประสงค์นะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บของหรือว่าช่วยในการ craft ของเราก็ตาม พยายามอย่าไปสู้อันที่สูงเกินไป อ้าว น้องไปไหนอะ <laughs> ตัวตามตัวตาม ปึ๊บ ตีให้เลือดน้องน้อยๆนะ ปึ๊บ แล้วเราก็ลองเล็กดู97%ยังไงก็จับติดละ ซึ่งในส่วนของเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าจะ2 1หรือว่า 0.1% มันจะไม่ติด เพราะสุดท้ายแล้วเราสามารถจับติดได้แน่นอน อยู่ที่ดวง ส่วนใหญ่อยู่ที่ดวงของเราเลย โอเค เอ้า เจอนี่ละ นี่ต้องใช้งานเหมือนกัน จับมา 100% และที่สำคัญครับ การจับแต่ละครั้งจะได้รับค่า EXP ยิ่งเราจับตัวเดิมๆซ้ำๆจะได้รับโบนัส EXP สามารถจับซ้ำได้สูงสุดอยู่ที่ 10 ตัวนะครับ หลังจากเกินไปตัวที่ 11 12เนี่ยเราจะได้ EXP แค่ 10 นะ ซึ่งมันน้อยลงแล้ว แล้วตัวสุดท้ายของเราก็คือน้องไก่ เอามานี่ มานี่ ตี ตี เฮ้ย พอละ 81 มันจะพอแล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปสร้างบ้านตรงนี้ละกันทุกคน พยายามสร้างในทำเลที่มันโล่งๆหน่อยนะ จากนั้นให้เราทำการกด build นะครับตัว B ขึ้นมา แล้วก็ไปที่ การสร้าง นี่ ตอนนี้เราต้องการ stone อีก 2 ชิ้น เนี่ย มีหินให้ขุดพอดี หาพื้นที่โล่งๆ โอเค ประมาณนี้ก็พอละ ป่ะ ตั้งมา นี่ก็พยายามกะรัศมีดีๆนะ วางประมาณใจกลางนะครับ เพราะว่าจะเป็นทรงกลมเนาะ พื้นที่ อันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย ถ้าเรา ไม่ทำในส่วนนี้ บอกเลยว่า โดนบอลตีพังแน่นอน และในส่วนนี้เราสามารถเอามอนมาช่วยกันสร้างได้ เอาแล้วโห น้องไก่ เอา นี่อยู่ๆก็อยากโดนจับ มาเป็นแรงงานทาส เอาไม่ทันละ <laughs> โอเคเราสร้างเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถเอาน้องที่ตุยเมื่อกี้ครับเข้าไปในกระเป๋าเพื่อทำการพักฟื้นแล้วก็จะสามารถรีเลือดได้ ประมาณ 9 นาทีสิ่งต่อไปที่เราควรทำนั่นก็คือในส่วนของการอัพเลเวลบ้านนะครับก็มาดูว่าภารกิจที่เราต้องทำมีอะไรกันบ้างยิ่งเราอัพเลเวลบ้านยิ่งสูงขึ้นเราก็จะสามารถวางลูกน้องของเราได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตอนนี้เราก็วางน้องแกะไปก่อนเมื่อวางน้องแกะเสร็จแล้วให้ทุกคนไปดูในส่วนของเทคโนโลยีของเรานะครับในส่วนนี้จะอิงจากเลเวลของเรานะว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างพยายามเลือกเปิดในสิ่งที่เราจะใช้งานจริงๆนะอย่าไปเปิดทุกอันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ point ไม่เพียงพอ มันจะมี base ให้เราทำมีธนูถ้าใครอยากทำธนูเพิ่มขึ้นทำลูกธนูด้วย มีกองไฟกันมอนมีกองเก็บของ อันนี้มีพื้นบ้านสำหรับใครอยากจะสร้างบ้าน มีชุดเอาไว้กันหนาว ต่อไปเราต้องทำโต๊ะบิวก่อนไปทุกคนปึ๊บ โต๊ะบิวเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วก็ เรียกน้องมาช่วยได้ นี่ น้องแกะคือแบบอเนกประสงค์มากช่วยสร้างช่วยอะไร สิ่งต่อมาคือเราจะทำระบบบ้านภายในก่อนว่าเราจะใช้งานอะไรบ้างสิ่งหลักๆก็คือเราต้องคราฟชุดโดยใช้ผ้า2อันใช้กุญแจในการเปิด นี่เราก็จะทำการวิ่งไปล่าตัวนี้ โอเคเรียบร้อยตอนนี้เราก็จะไม่หนาวแล้วเดี๋ยวเราไปทำในส่วนของระบบต่างๆภายในบ้านดีกว่านะว่ามีระบบอะไรเดี๋ยวตัดภาพกันไปเลยใน part นี้ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นภาพได้ง่ายเดี๋ยวเรามาอธิบายระบบบ้านกันหน่อยละกันว่าสิ่งสำคัญในระบบบ้านเราควรทำอะไรกันบ้างหลักๆเลยในความสำคัญอันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำการ อัพเลเวลบ้านก่อนนะครับในส่วนของการอัพเลเวลบ้านเนี่ยมันจะมีภารกิจให้เราทำยิ่งเราอัพมากขึ้นเท่าไหร่จำนวนปริมาณการวาง monster เนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้นยิ่งเราวาง monster ได้เยอะขึ้นเราก็สามารถใช้ monster เนี่ยในการทำงานต่างๆของเราภายในบ้านได้ง่ายและที่สำคัญพยายามวาง monster ที่มีคุณสมบัติที่ใช้ในการฟาร์ม นี่แถวล่างคือจะเป็นการวาง monster ในการช่วยทำงานบ้านเนาะส่วนด้านบนนะครับจะเป็น monster ที่เราทำการจับทุกตัวที่นอกเหนือจากที่เรามีทางด้านซ้ายมือจะอยู่ตรงนี้หมดเลยในส่วนกรณีนี้ถ้าใครจับมาเยอะเพื่อทำการปั๊มเวลเนี่ยคือทำให้เราเนี่ยเวลได้ไวแต่ถ้ามันเยอะจนเกินไปรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวกลัวกระเป๋าเต็มเราสามารถขายมอนอันนี้เพื่อแลกเป็น coin และเอา coin ไปเนี่ยไปแลกแปลนในการ craft อาวุธระดับสูงนะครับพวก common หรือว่าระดับ epic ขึ้นมาได้หลักๆในระบบบ้านที่เราต้องมีนะครับนั่นคือในส่วนของ ฟาร์มต้นไม้นี่ต้นไม้ เพราะจะให้เราแบบว่าไปทำการตัดต้นไม้วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยทั้งวันคงไม่ไหวนะครับมันเสียเวลานานก็คือจะใช้ monster ในการตัดต้นไม้ให้เลยนะครับพยายามตั้งให้อยู่ขอบๆห่างๆจากบ้านหน่อยนะครับทุกการสร้างบ้านเราจะต้องใช้แท่นตัวนี้เป็นใจกลางหลักสำคัญเพราะในตัวเกมเนี่ยจะมี wave ในการโจมตีของพวกมอนนะครับบุกมาโจมตีเรานะครับตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆไว้ในใจกลางแล้วก็สร้างบ้านล้อมรอบและใน world นี้ผมเล่นกับเพื่อนอยู่ประมาณ16คนแต่ผมแยกออกเป็น2ปาร์ตี้นะเมื่อเสร็จของบ้านแล้วแล้วก็จะมีในส่วนของฟาร์มหินพยายามสร้างแล้วก็เอากล่องไว้ใกล้ๆเพราะว่าเวลาน้องทำอะไรเสร็จหรือว่าขุดเสร็จนะน้องจะเอาของมาเก็บในกล่องนะ นี่เห็นไหมเราก็จะมีหินใช้แบบ unlimit และสามารถใช้หินได้ตลอดโดยที่เราไม่ต้องเอาหินเข้ามาในตัวเลยแม้แต่นิดเดียว เพียงแค่เราไปอยู่ในตัวบิวแล้วก็อยู่ใน space ในการทำนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอ แต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอกเพื่อนหน่อยอย่างหนึ่งก็คือว่า ในส่วนของพวกน้องที่เอามาทำฟาร์มเนี่ยเราควรเอาตัวที่ทำงานเฉพาะด้านจะดีที่สุดอย่าเอาแบบผสมผสานนะบอกเลยว่ามันจะมั่วแล้วก็วุ่นวายในการทำหลาย ๆ อย่างอันนี้ก็จะเป็นระบบที่เราควรมีส่วนวิธีการสร้างนะครับ ให้ไปที่ build นะฮะแล้วก็ไปที่กดไปเรื่อยนะครับอ่ะตัว E นะอันจะเป็นแท่นของเรามีกล่อง แล้วก็เป็นพวกแปลนต่างๆ แต่สิ่งสำคัญก่อนที่เราจะเริ่มสร้างเนี่ยให้เพื่อนกดไปที่ตัวเทคโนโลยีของเราก่อน ในส่วนนี้เพื่อนๆจะต้องทำการปลดล็อกโดยการใช้ point จะปลดด้วยของตัวเองก็ได้หรือว่าถ้าเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนทำการปลดเราก็ข้ามในส่วนนี้ไปได้เหมือนกัน พอเราปลดปุ๊บเราก็สามารถ craft พวกระดับสูงนี้ได้ ถ้าเรายังไม่เรียนเราไม่สามารถ craft ได้นะ แล้วก็ปลดไปอันไหนที่สำคัญปลดที่สำคัญก่อน เมื่อเราปลดแล้วเราก็กด build นะครับ มันก็จะมีให้เราขึ้นมา เห็นไหมก็จะมีระบบให้เราเนี่ยวาง อันนี้จะเป็นฟาร์มต้นไม้ ฟาร์มหิน อันนี้มีเตาหลอมนะครับอันนี้ การแร่อันนี้การซ่อมต่างๆ อันนี้เราก็สามารถตั้งได้เลย ก็พยายามตั้งรอบๆบ้านเพื่อที่จะได้หยิบต่อการใช้งานได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็จะเป็นพวกอาวุธที่เราสามารถ craft ได้ เราบ้านผมก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างต่อไปนั้นก็คือวิธีการเพิ่มเลเวลแล้วก็การจับมอนระดับสูงมาขี่นะฮะว่าเราจะสามารถขี่ได้ยังไง อันดับแรกส่วนวิธีการเพิ่มเลเวลก่อนเลยละกัน ในส่วนของการเพิ่มเลเวลครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายและก็ basic มากๆ เราสามารถปรับเลเวลได้แบบไม่จำกัดเลยก็ว่าได้ สิ่งแรกที่ให้เพื่อนๆทำนะครับ กดไปตรงนี้ครับ ตำแหน่งเกิดของมอนก่อน ซึ่งในส่วนนี้ครับมันจะมีการบอกทางด้านขวามือล่างเนี่ยว่าเราจับมอนไปแล้วกี่ตัว ซึ่งในส่วนนี้เราจะจับได้แค่ 10 ตัวเท่านั้น เพื่อที่จะรับโบนัส EP ที่เยอะ หลังจากเกินตัวที่ 10 ขึ้นไปเนี่ยเราจะได้รับโบนัส EP ที่น้อยลง แล้วเราก็ยังสามารถรู้ได้ว่ามอนแต่ละตัว drop อะไรให้เรา ก็เลื่อนดูได้ว่าเราจับอะไรยังไม่ครบอ่ะตัวนี้ยังไม่ครบ เราจะไปจับตรงนี้ได้จากไหนกันบ้าง เราจับไป 7 ละ ขาดอีก 3 ตัวอ่ะแล้วก็ดูพิกัด ไอ้ก็จะเป็นตำแหน่งเกิดนะครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างอยู่ตรงนี้อยู่ทางซ้าย อยู่ทางขวา เราก็ไปวิ่งทำการจับตรงนี้ได้ มันก็จะมีในช่วงของกลางวันแล้วก็กลางคืนในการหา เลือกมอนพวกนี้ไล่ลำดับไปเรื่อยๆ พยายามจับตั้งแต่พวกเลเวลน้อยๆนะ อย่าเพิ่งไปข้ามเอาไปเลเวล10 20 ขึ้นไปอะไรเงี้ย เอาเลเวลที่ง่ายๆสำหรับเราก่อน อ่ะเนี่ยผมเจอแล้วตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้ก็ได้ หลับอยู่ โอเค พอเราจับได้แล้วปุ๊บในโยน เพื่อเพิ่มโอกาสจับสำเร็จ ติดไหม โอเค ติดปุ๊บแล้วเราดู EP ที่เราได้มา 301 นะครับ อันนี้คือเราจับตัวที่ 5 แล้ว ถ้ามันมืดเกินไปก็เปิดไฟด้วยก็ดีนะ เพราะกลางคืนมันมืดจริงไว้ทุกคน และส่วนนี้เรายังสามารถขโมยไข่สัตว์เลี้ยงได้นะครับ หรือว่าไข่สัตว์ อันนี้เป็นระดับทั่วไปเราไม่เอาอันนี้เสียเวลา โอ้ มีโปเกบอลข้างบนด้วย ขึ้นไปเก็บก่อน ในส่วนของการโจมตีของมอนที่หลับอยู่นะ เราจะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นเป็นพิเศษ มีโอกาสติด critical ด้วย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน 36%อุ้ยน้องหนีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมาก่อน น้องหนีไปไหน อ้าว โอ้โห <laughs> น้องวิ่งไปมาก ไอ้นี่ผมเปลืองโปเกบอลบ้างเลยนะ นี่ จับได้ไหม เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ EP ขึ้นมาอีก 322% ซึ่งใช้วิธีนี้ฟาร์มได้ตั้งแต่ต้นเกมยัน end game เลยก็ได้นะครับ วิธีนี้ปั๊ม EP ได้ค่อนข้างเร็ว แต่แนะนำว่าควรไล่ step ตั้งแต่เลเวลต้นๆนะครับ number ต้นๆ แล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ปริมาณ XP ก็จะได้เยอะมากขึ้น ส่วนอยากได้ของอะไรนะครับ เราต้องจับตัวนั้นให้ได้ แล้วเราก็จะรู้ว่าตัวนั้น drop อะไรให้เราบ้าง อย่างต่อมาครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะขี่สัตว์เลี้ยงใช่ไหม นอกจากการจับไปแล้วเราอยากจะขี่ อ้าว จะทำยังไง จะขี่น้องได้รูปแบบไหนกันบ้าง ซึ่งเนี้ยมันเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งที่ผมจะมาแชร์เลยก็ว่าได้สำหรับการที่ใครอยากจะขี่สัตว์เลี้ยง อันนี้ถ้าใครเล่นกับเพื่อนหลายๆคนหรือว่าเพื่อนที่เล่นก่อนแล้ว เราสามารถให้เพื่อนคนที่เล่นก่อนเนี่ยสามารถ craft อุปกรณ์ในการขี่สัตว์เลี้ยงให้กับเราได้ เพราะอย่าลืมว่าในส่วนของการวิจัยเนี่ยของเทคโนโลยีของเราเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็น question mark หรือว่า unknown item ที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ซึ่งในส่วนนี้อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าอาจจะเป็นไอเทมที่เราไม่รู้จัก แต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างเงี้ยให้เราทำการกดขึ้นไปครับ แล้วก็วิจัยขึ้นมา เมื่อทำการวิจัยแล้วนะครับ สังเกตไหมว่ามันจะมีของที่เราต้องทำนะครับ คือจะเป็นหนัง มีไม้ มีไฟเบอร์นะครับ แล้วก็แร่ ในส่วนนี้ครับ เราหาไม้ครบแล้วเราก็สามารถไป craft เพื่อทำที่ขี่สัตว์เลี้ยงตัวนั้นๆได้เหมือนกัน แต่ถ้าในกรณีที่เลเวลเรายังไม่ถึง เช่นตอนนี้ผมเลเวล14 ใช่ไหม เพื่อนของเราเนี่ยเลเวลสักประมาณ 30ละกันครับ 30 มันมีสัตว์เลี้ยงที่เลเวล30 ขี่ได้อย่างเงี้ย เราก็ให้เพื่อนเนี่ยไปทำการ craft หาของให้เพื่อนนะ เพื่อน craft ให้ แล้วเราก็ไปรอรับ เราก็จะสามารถขี่สัตว์เลี้ยงตัวนั้นได้เช่นเดียวกัน เช่นตอนนี้ผมมีนก แต่นกผมเนี่ย ผมยังเลเวลไม่ถึงนะครับ ผมก็จะสามารถ craft ในส่วนนั้นได้ วิธีการออกมาก็นี่ปุ๊บ นี่ พอนกเสร็จแล้วเราก็จะสามารถขี่ได้ แล้วก็บินขึ้นไปได้เว้ยทุกคน เห็นไหมอย่างง่ายเลย ถ้าเล่นกับเพื่อนจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุก แต่ถ้าใครเล่นคนเดียวก็ใช้วิธีการปั๊มเวลแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็บินไปอุ้ยเราโดนโจมตีเนี่ยบ้านพัง เราก็ลงกลับมาก่อน ส่วนวิธีการ craft ครับให้ไปโต๊ะบิวแบบนี้นะปึ๊บ นี่จะเป็นโต๊ะแบบนี้ กด craft ไปเลยเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมา แล้วก็กดทำการ craft ถ้าอยาก craft ให้ไวครับ เอาน้องแกะมาช่วย นี่ ให้น้องช่วยทำการ craft เพราะว่าน้องค่อนข้างอเนกประสงค์นะ พยายามใช้ลูกน้องด้วย แล้วเราก็ช่วยอีกแรง หรือว่าให้เพื่อนมาช่วยอีกแรงก็ได้ครับ จะทำให้ตรงนี้ craft ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในส่วนของการรอ craft เดี๋ยวเราไปดูในระบบต่อไปดีกว่านะครับ นั่นคือการสำรวจแผนที่นะครับ หัวใจหลักของเกม MMO นะครับ ก็คือการสำรวจแผนที่หรือว่าไปผจญภัยนั่นเอง ซึ่งในส่วนของแบบบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆครับ มีจุดให้เราไปสำรวจได้ค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่งในส่วนนี้ครับวิธีการไปจุดไกลๆ เช่นจุดนี้โดยที่เราแบบไม่อยากวิ่งผ่านทางเนี้ย ซึ่งเราไม่รู้จะไปยังไง เราอยากทำจุดวาร์ปด้านบน วิธีนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมใช้ประจำนั่นคือการถอดของทั้งหมดออกไว้ เมื่อเราจะต้องเกิดใหม่ครับ ตัวเกมจะให้เราเลือกว่าเราจะ respawn ไปตรงไหน เรา cooldown สักแป๊บนึง นี่กดละ เห็นไหมจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้ก็จะเป็นในส่วนของ rate มอนว่าเป็นกี่ดาวนะ ถ้าผมอยากไปจุดไกลๆอะเช่นพวกซ้ายบนหรือว่าตรงนี้เอาผมอยากหามอนที่ใช้งานก่อนละกัน แถวๆนี้ละกัน นี่ แล้วกดทำการ respawn ไปได้เลย แต่จริงๆอ่ะอยากให้ไปช่วงกลางวันจะดีที่สุดนะ เพราะว่าจะไม่ได้เจออากาศเท่าไหร่ อ่ะ เมื่อเรามาถึงแล้วสิ่งแรกที่เราต้องหาคือแท่นเสา ซึ่งแท่นเสาเนี่ยเราจะสามารถเปิดได้ นะครับในระยะ 300 เมตร เราจะเห็นแท่นเสาขึ้นมา นี่ไง เจอ ปุ๊บคุยหน่อย เขาจะให้อะไรเรา อ่ะ <laughs> รอบนี้ไม่มีแฮะ แท่นเสาที่ใกล้ที่สุด โอ้โห อยู่ตรงนั้นเลย ไกลอยู่นะ จะว่าไป ผมรู้สึกว่าตอนนี้มัน ไกลไปหน่อย แล้วกดรีอีกรอบหนึ่ง หาทำเล เพราะว่าเราจะไปแท่นเสาเสร็จแล้วเราก็จะ warp กลับบ้านไปเอาของ แล้วก็กลับมาสำรวจตรงนี้ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าส่วนใหญ่ monster ที่เราจะใช้งานอ่ะจะอยู่ ไกลมากกว่าจุดเกิดของเรา สำรวจอะดีสุดละในเกม โอ้มาปุ๊บเจอแท่นเสาเลย อ่ะ เปิดแท่นเสา จากนั้นเราก็ทำการกด warp กลับบ้านเราได้เลย นี่เพื่อนผมมาละ เฮ้ยเวล21แล้วไวเกิน กด C นะครับเพื่อทำการเปิดแท่น warp นะครับ เปิด warp แล้วเราก็ไปจุด warp ที่เราเปิดไปเมื่อกี้ แทนที่เราจะวิ่งไปอ่ะ เราใช้วิธีนี้จะทำการไปจุดนั้นค่อนข้างง่ายนะครับไม่เสียเวลาด้วย มาถึงแล้วเอาน้องหมามา นี่ นี่เราก็จะไปสำรวจกันหน่อยแล้วกัน มีแท่นอื่นใกล้ๆอีกไหม เหมือนจะไม่มีแฮะ จุดนี้เราก็สามารถดูได้นะว่ามีทำเลอะไรบ้าง แต่สิ่งสำคัญคือวิ่งสำรวจก่อน ถ้าอยู่ในรัศมี 300 เมตรเนี่ย เราก็จะเจอแท่นเสาให้เราไปเปิด ไปวิ่ง ไหน คือหมาป่าเป็นสัตว์ที่วิ่งไวที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้ในการฟาร์มค่อนข้างดี คือถ้ามีอะบอกเลยว่าสบาย เหมือนว่าเราจะต้องขึ้นไปข้างบนนะ ตอนนี้น้องแกะเราจับครบแล้ว โอเค โชคดีเนี่ยที่ผมฟาร์ม ให้เพื่อนปลดนกให้ ไม่งั้นแบบปีนผากันมันเลยเห็นไหม พอเราปลดนกมันก็ง่ายขึ้นเว้ย เห็นไหมเฮ้ย เจอกล่องด้วย และในส่วนของกล่องครับเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย โอ้โห แต่ผมไม่มี กุญแจอะ ไปวิ่งขึ้นไป คือถ้ามีกุญแจเรามีโอกาสที่จะได้เป็นระดับสูงนะเว้ยไม่ว่าจะเป็นระดับ epic หรือว่าระดับ rare นะครับ โอเค เมื่อมาถึงแล้ว เราก็จะวิ่งภาคพื้นต่อ เพราะว่าภาคพื้นมันจะไวกว่า ไปสำรวจกัน มีลูกบอลให้เราเก็บนะ มีสำรวจ มีจิ้งจอก ลูกบอลระดับสูงก็จะมีให้เก็บเช่นเดียวกันนะตรงนี้ ขึ้นอยู่ว่าเราต้องการอะไร มีเหมือนว่าจุดนี้จะเป็นแหล่งบอสหรือเปล่า น่าจะเป็นบอสนะ mini boss แถวนี้ เอ้ย ผมยังไม่ได้พูดถึงกองโจรให้เพื่อนๆเลยนะครับสำหรับกองโจรในเกมเนี่ยเราสามารถไปช่วย monster ได้นะแล้วก็สามารถมาฟาร์ม EP กับกองโจรได้และกองโจรในพวกนี้เราสามารถจับมาเป็นยามเฝ้าบ้านให้เราได้เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้คือเราต้องหาโปเกบอลที่มันสูงขึ้นอะระดับสูงอะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือว่าสีส้มนะครับเพราะว่าไม่นั้นเราจะจับไม่ไหว มันจะจับไม่ติด โอเคเราเจอตัวที่เราต้องการแล้วนะครับก็คือกวางกวางจะเป็นตัวที่สามารถ ตัดไม้เลเวล2ได้ค่อนข้างดีนะครับตัดและค่อนข้างเร็วแล้วก็หน้าที่หลักๆเขาคือตัดไม้เป็นหลักมันจะไม่มั่วกับตำแหน่งอื่นถ้าเราอยากฟาร์มไว้ก็ นี่จับขึ้นมา ชนก่อนชนก่อน โอ้โห อือฮือโดนเราโดนแล้ว ลืมไปผมเล่น hard มอนจะตีแรงขึ้นเป็นเท่าตัว เอ้ย กลับมาเอ้ย ตายแล้วมอน ปึ๊บเอาบอสไป ไปช่วยหน่อยแล้ว ยึบ ไปจับ ติดไหม มีแววเอ้ยติดติดเถอะ โอเคจับติด <laughs> เกือบไปละแล้วก็เวลาเลื่อนรถนะครับอย่าลืมกินอาหารเนาะแล้วให้อาหารมอนเรากินด้วย ตอนนี้ผมก็ไม่มีหมาวิ่งแล้วทุกคนทำไงดีอะ บินแล้วกันเนาะง่ายดี ไป อย่างที่ผมบอกเพื่อนคือพวกมอนที่เป็นหมาป่าน่ะไวสุดแล้วในการวิ่ง แต่ตอนนี้หมาป่าผมตุย อาจจะต้องวิ่งหาน้องแถวๆนี้นะว่ามันมีน้องอยู่หรือเปล่า เอ๊ะเหมือนผมเจออะไรอะ อันนี้มอนใช่ไหมหรือว่าช่าง เอ้ยเหมือนจะเป็นนักเดินทางในส่วนนักเดินทางหรือว่าขายของเร่ครับเขามีโอกาสที่จะมีของขายเรานะเราลองเข้าไปคุยดู โอเคมาไปดูซิมีอะไรขายเราบ้าง โอ้เขามีมอนขายกับเรานะครับแต่โอ้โหใช้คอยแพงมากซึ่งมอนวันนี้เราไปจับได้ปกติอยู่แล้วนะ แล้วอย่างอื่นล่ะ ถ้าเราจะขายของ คือในคลังผมเยอะไว้ทุกคนแกะเยอะมาก โอเคจากนั้นก็กดขายเราจะได้กลับมาอยู่ที่ 5,000 โก นี่ประมาณนี้ ยังไม่ซื้อเก็บไว้ซื้อพวก skill หรือว่าใบแปลน craft อาวุธระดับสูงเดี๋ยวไว้ใน part ต่อไปผมจะมาสอนวิธีการ craft อาวุธละกัน สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะอันนี้จะเป็นไกด์พื้นฐานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเริ่มต้นการทำระบบ การเก็บ EP หรือแม้กระทั่งการ warp จุดต่างๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะใน part นี้หากผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวว่ากระแสตอบรับดียังไงก็เดี๋ยวเรามีต่อใน part 2แน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ